อย่างที่บอกอะไรนะอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยเอาจริงดาราตอนนี้ก็เจอปัญหาเหมือนกันและดาราทุกคนก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเขาจะมีเงินเก็บแบบอู้ฟู่ล่าสุดเนี่ยคุณอ๊อฟ ศุภณัฐเราจะคุ้นกันก็คือคุณอ๊อฟ AF หลายท่านน่าจะเห็นภาพกันแล้วเจ้าตัวเนี่ยคุณผู้ชมฮะไปขับ แกร็บ แล้วจริงๆนี่เดี๋ยวมันมีภาพจริงๆด้วยนะฮะที่เขาเนี่ยปฏิบัติงาน คือเบื้องต้นเนี่ยพอมันมีข่าวว่าคุณอ๊อฟ ศุภณัฐเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะไปขับ แกร็บ ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็สงสัยบอกโหขนาดชาวบ้านก็ว่าหนักแล้วดาราศิลปินยังหนักถึงขนาดต้องออกมาขับแกร็บล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเลยไปเจอกับคุณอ๊อฟเนี่ยนะฮะเพื่อจะสอบถามว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง รถเขาที่ใช้ในการขับส่งอาหาร แล้วก็ภาพอื่นๆในที่เขามีการแชร์กันเนี่ยนะฮะว่าคุณอ๊อฟขับจริงหรือเปล่าเจ้าตัวยืนยันนะฮะว่าขับจริงฮะถามว่าเพราะอะไร ถึงต้องมาเปลี่ยนมาขับรถส่งอาหารเจ้าตัวยอมรับครับว่าจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยนะฮะก็คือสถานการณ์โควิดงานอีเวนต์อะไรทุกอย่างเนี่ยมันหยุดชะงักไปหมดประกอบกับคุณแม่เองเนี่ยก็ได้มีการสอบถามคุณแม่แล้ว รายได้เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าเอาจริงนะฮะ คือเห็นบอกวิ่งระยะเวลาการวิ่งคุณผู้ชมดูนะฮะคุณอ๊อฟเนี่ยวิ่งตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มค่าน้ำมันวันนี้เราถามคุณอ๊อฟบอกว่าเอาจริงคุณอ๊อฟ อ๊อฟได้กี่บาท อ๊อฟบอกวิ่งตั้งแต่ 10 โมงถึงทุ่มหนึ่งน้ำมันเนี่ย300 บาทต่อวันเนี่ยนะฮะรายได้เนี่ยเมื่อวานนี้ได้150 5 งาน แต่เจ้าตัวพูดอันหนึ่งต้องชื่นชมเลยนะฮะเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็อายคุณผู้ชมฮะว่าจะขับดีไหมเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายก็คิดว่าเฮ้ยนี่มันงานสุจริตไม่เห็นต้องไปอายเลยดังนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเอ้าเราก็ทำงานสุจริตไม่จำเป็นต้องอายเนี่ยนะฮะ อ๊อฟยังบอกด้วยเนี่ยนะครับว่าช่วงนี้สถานการณ์บังคับให้เราต้องทำเราต้องผ่านไปให้ได้ได้กำลังใจจากคุณแม่บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องอายทุกอาชีพล้วนเป็นอาชีพที่น่าภูมิใจยืนยันว่าไม่ได้ทำเอากระแสและไม่ได้ทำเพื่อจะไปทำพวกคอนเทนต์ YouTube ไม่ใช่ผมดิ้นรนจริงๆนี่จริงๆนอกจากเขาให้สัมภาษณ์อมรินทร์นะฮะวันนี้มีสื่ออื่นๆไปคุยกับเขาคือเขายอมรับบอกโอ้โหพี่ถ้ามันไม่มีนะรถผมก็ต้องขายแล้วเหมือนกันนะเห็นบอกเขาเป็นรถใหญ่เนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้กินน้ำมันพอสมควรเหมือนกันลองฟังเสียงอ๊อฟดูหน่อยฮะ
สถานการณ์แบบนี้เราจะมานอนตื่นสายไม่ได้นะเราจะมาแบบไม่ทำงานทำการไม่ได้เราต้องแบบทำตัวให้มีประโยชน์มีค่าหน่อยพอนึกได้ปุ๊บ เราเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์เราเป็นคนชอบท่องเที่ยวแบบมีทักษะในเรื่องของการใช้ท้องขับขี่บนท้องถนน ก็เลยมองว่าเอาสิ่งที่เรามีที่บ้านมาใช้ประโยชน์ดีไหม ทั้งสองอย่างเลยคือมอเตอร์ไซค์ก็จะใช้งานรถยนต์อีโคคาร์ที่บ้านก็จะใช้งานเลยมาลองหาสมัครดูว่าแบบสำรวจก่อน ศึกษาก่อนว่าแต่ละที่มันเป็นยังไงมันคุ้มไหม จริงๆก็อาจจะมองว่าไม่คุ้มนะครับเพราะว่ารถที่บ้านเรามันเป็นรถที่คันใหญ่หน่อย แต่ก็ต้องลองทำดูเพราะว่าอยากทำอ่ะบางคนทำในช่วงแรกๆนะที่โควิดมาแล้วรอบแรกแล้วเขาได้ดี เพราะงั้นวันนี้เราก้าวมาตรงนี้แล้วมันเป็นอีกหนึ่งบทบาท ก็จะพยายามขยันแล้วก็ทำให้ได้อย่างพี่ๆรุ่นใหญ่เขาลองดูฮะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันต่อไป